สวัสดีเพื่อนที่รัก Bitcoin และ Altcoin ทุกคน เมื่อเมื่อตอนเย็นผมก็ได้ปล่อยคลิปเกี่ยวกับการนับเวฟไปแล้ว วันนี้ก็วิเคราะห์สักนิดนึง เพราะ Bitcoin ผมก็ได้บอกไปแล้วว่าเป็นยังไง แต่ตอนค่ำเราก็มาดูว่า ตอนที่ผมทำคลิปก็เวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วเพื่อนๆ ตอนนี้ บี ที ซี เขาได้ปรับตัวขึ้น ถ้าเราดูภาพรายวันมันก็ขึ้นลงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอยู่เพื่อนๆ ใครที่เล่นเหรียญ Bitcoin ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย เรามาตีเส้น trend line กันก่อนเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า ถ้าเราตีเส้น trend line เราจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นสามเหลี่ยมปากอ้าขึ้นไป ถ้าเขาปรับตัวลงอ่ะมีโอกาสที่จะลงมาอยู่ในโซนประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ เพื่อนๆ ถ้าเขาลงมาอีกนะ มันต้องดูหลายๆหลายๆปัจจัยเพื่อนๆว่า ดี เอ็กซ์ วาย มันจะปรับตัวลงไหม ถ้าปรับตัวลงผมว่าเหรียญ Bitcoin และเหรียญ Altcoin มีโอกาสสูงที่จะปรับตัวขึ้นไป แต่ถ้ามองในมุมของผมเลยเพื่อนๆ เว็บโซนโซนนี้ถ้าเราคิดในตรรกะ อืม ทั้งเรื่องข่าวและก็เรื่องไม่ดีเราสังเกตดูว่า บี ที ซี เจอข่าวไม่ดีเขาย่อลงมา แต่ก็ไม่ได้ว่าย่อลึกนะเพื่อนๆ ทุกครั้งเลยเหมือนมีข่าวอะไรไม่ดีเขาย่อลงมา แต่ก็ไม่ได้หลุดโลเดิมเพื่อนๆ ถ้าเราสังเกตดูมีมีโลเนี้ยที่ค้ำเอาไว้นี่ เขาก็ลงมาไม่ถึง รอบนี้เขาก็ยกโลที่สูงขึ้น ผมว่าในความคิดของผมอ่ะผมว่า บี ที ซี อ่ะอีกไม่นานว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะปรับตัวขึ้นไปได้ ถ้าเรามาดูหนึ่งชั่วโมงสักนิดนึง บางคนอาจจะเล่นหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงอ่ะเขามีสัญญาณการปรับตัวลงได้ชัดเจนเลยเพื่อนๆ เส้น เอ็ม เอ มันก็ได้ปรับตัวลงแล้วเหมือนกัน แล้วตอนนี้ถ้าเราดูเส้น เอ็ม เอ สองเส้นนี้ก็อยู่ห่างกันเยอะ เส้น เอ็ม เอ สองเส้นนี้เขาตัดขึ้นอ่ะเออมีสัญญาณปรับตัวขึ้นสูงเหมือนโซนโซนนี้เห็นไหมเพื่อนๆ แต่บางครั้งมันก็อาจจะโดนหลอกได้เหมือนกัน เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังกันด้วยช่วงนี้เล่นยากสำหรับผมนะเพื่อนๆ คนคิดจะคนที่จะถือยาวหรือเล่นสั้นน่ะต้องระมัดระวังไว้เยอะเลย เพราะว่าสัญญาณหลอกมันมีเยอะ ถึงดู indicator แล้วก็จริงเพื่อนๆ บางครั้งมันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเยอะเลย เพื่อนๆก็ต้องหาจังหวะจากคน เล่นกันให้ดีๆเลย ก็ต้องรอติดตามดูเรื่อยๆเพื่อนเพื่อนเพื่อน บี ที ซี เหรียญ Altcoin ก็จะมีสี่เหรียญนะครับที่ผมจะมาวิเคราะห์ เหรียญแรกก็จะเป็น SCRT SCRT เราดูภาพหนึ่งวันอ่ะ เขาจอจะหลุดแล้วเพื่อนๆ เราก็คาดการเอาไว้เพื่อนๆว่า โซนที่เขาลงมาย่ำมันมีความเป็นไปได้ว่า อยู่ในโซนประมาณ สามจุดเจ็ดสอง กับ สี่จุดสองเจ็ด สองโซนนี้เพื่อนๆคาดการได้เลยมีโอกาสที่เขาจะลงมาย่ำอีก เพราะว่าถ้าเราดูเวฟของเขาอ่ะที่ผมเคยนับกันว่าตรงนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อาจจะมีความเป็นไปได้แล้วเพื่อนๆว่า อาจจะนับแบบนั้น เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงอีกครั้ง ห้า ก็โลเดิมของเขาเพื่อนๆ สามจุดเจ็ดสาม คนที่เฝ้ารอช้อนนั่นผมว่าโซนโซนนี้ น่าสนใจที่สุดแล้ว เพราะโซนโซนนี้มีความเป็นไปได้ว่าเป็นโซนเก็บของของเขา เดี๋ยวผมก็ตั้งไว้เอาไว้ว่าเออโซนโซนนี้เป็นโซนเก็บของ ถ้าเขาลงมาแล้วแล้วมีสัญญาณปรับตัวขึ้นไปน่าช้อนเพื่อนๆ ส่วนเว็บของเขาอ่ะ ผมนับเป็นตรงนี้เป็นหนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่ง สอง ถ้าเพื่อนๆสั่งเออจำกันได้ผมว่าเออนะเว็บหนึ่ง สองอันน่าสนใจ คนไหนที่อยากจะเล่นนั้นเล่นได้ เราจะรู้ได้ไงว่าโซนโซนนี้เป็นหนึ่ง สอง เพื่อนๆก็ ลากเนี่ย ฟิโบจากโซนโซนนี้เพื่อนๆ เว็บเว็บสองลากขึ้นไป เราจะเห็นได้ว่าเขาลงมาแล้วเพื่อนๆ หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ อยู่ในโซนโซนนี้ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะเพื่อนๆว่า โซนโซนนี้ถ้า บี ที ถ้า บี ที ซี เขาปรับตัวลงหนักๆ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะลงมาแตะ สองจุดเก้าสี่ แต่ตอนนี้ แนวรับสำคัญของเขาอยู่ในโซนประมาณ สามจุดเจ็ดสอง และก็ สี่จุดสองเจ็ด อนาคตเราไม่รู้ว่าเขาจะลงมาไหม สองจุดเก้าสี่ นี่ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดนั้นผมว่าอยู่ในกล่องของนี้ ส่วนไม้ต่อไปถ้าเขาจะย่อลงลึกกัน อาจจะย่อลงมา เพื่อนๆจะตัดขาดทุนหรือ ซื้อถั่วเฉลี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆ แต่ในมุมมองของผมมันโซนในกล่องนี้ น่าสนใจที่สุด และเว็บอะไรที่เป็นหนึ่งสองหนึ่งสองนี่ เว็บต่อเว็บถัดไปมันจะขึ้นได้เยอะ โอเคนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้ รออย่างเดียวก็พอแล้วให้เขาลงมา ในโซนแนวรับที่สำคัญแต่ถ้าหากเขามีแท่งเทียนที่แบบว่าลงมาปื๊ดเลยอย่างนี้ รอช้อนดีกว่าเพื่อนๆ สองจุดเก้าสี่ แต่ถ้าหากเขาลงมาย่ำหรือทิ้งไส้ ในกล่องกล่องนี้เพื่อนๆก็รอช้อนจะดีที่สุดเพราะว่ามีความเป็นไปได้ว่าถ้า บี ที ซี ปรับตัวขึ้นอันเดี๋ยวนี้ก็อาจจะ ขึ้นตามไปด้วยโอเคนะครับ เหรียญต่อไปก็จะเป็นเหรียญ ALPSA เหรียญนี้ มันลงมาในกล่องอีกแล้วเพื่อนๆที่ผมเคยบอกว่าเล่นในกล่องนี้จะดีที่สุดแล้ว เล่นสั้นสำหรับคนที่อยากจะเล่นสั้นผมว่า ซื้อในโซนประมาณเดี๋ยวปรับใหม่สักนิดหนึ่งเพื่อนๆให้ลงมา ซื้อในโซนประมาณ ศูนย์จุดสามสี่หนึ่ง แล้วเอาไปขายเนี่ยโซนประมาณ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ก็ได้เพื่อนๆเนี่ยสองโซนเนี่ย เล่นระยะแบบสั้นๆแต่เพื่อนๆลองชิงจังหวะ เข้าดูนะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราได้ราคาเดียนเราก็จะได้ขายในโซนที่ เนี่ยสูงๆโซนโซนเนี้ย แต่ว่าค่า อาร์ เอส ไอ รายวันของเขา ยังไม่หลุดนะเพื่อนๆเส้นสีแดงที่ผมบอกกัน ตอนนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นที่ผมมองกัน ก็ยังยังน่าสนใจในมุมมองส่วนตัวผมมัน ส่วนค่าสโตรายวันของก็ยังปรับตัวขึ้นไปอยู่เพื่อนๆเรามาลองดูสี่ชั่วโมงกันสักนิดนึง สี่ชั่วโมงตอนนี้ ค่า อาร์ เอส ไอ มันกลับตัวลงมันเป็นขาลงอยู่แล้วเพื่อนๆต้องรอดูว่า เขาจะลงมาย่ำในโซนโซนนี้ไหมเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในโซนโซนนี้ไหมแล้วมีสัญญาณกลับการกลับตัวขึ้นไหมถ้ามีสัญญาณการกลับตัวขึ้นนั่นเพื่อนๆลองเข้าดูก็ได้ผมว่าไม่เสียหายนะเพราะว่าไอโซนโซนนี้ โซนแนวรับโซนประมาณ ศูนย์ จุดสามสี่หนึ่ง นี่เป็นโซนแนวรับที่สำคัญเพราะว่าเขาลงมาย้ำแล้วในสองครั้งถ้ารอบสามนี้เขาหลุดอ่ะเพื่อนๆพิจารณาออกนะเพื่อนๆไม่ต้องดื้อด้านถือไป เพราะว่าอาจจะลงลึกเพราะ สิ่งสำคัญที่สุดเราคาดการณ์ว่าโซนโซนนี้จะเป็นหนึ่งลงสองเพราะหนึ่งลงสองอันเขายังลงได้อีกนะเพื่อนๆเพื่อนๆว่าอย่าไปชะล่าใจว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไม่ลงอีก นี่ตอนนี้เขาลงมาแล้ว เจ็ดสิบแปด จุดหกศูนย์ ถ้าเขาหลุดโซนประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหกศูนย์ นี่ต้องลงมาอยู่ในโซนประมาณ แปดสิบห้าจุดสี่ศูนย์ หรือราคาประมาณ ศูนย์จุดสามหนึ่ง เพื่อนๆ ที่เขาจะลงมาได้แต่ แต่ในมุมมองส่วนตัวของผมมันภาพรายวันของเขามัน ยังสวยอยู่เพื่อนๆ เพราะเขายืนเหนือ เส้นสีแดงได้ค่า อาร์ เอส ไอ นะ ผมจะดูจากค่า อาร์ เอส ไอ เป็นหลักด้วย ก็ลองเอาไปพิจารณากันดู รอช้อนชิงจังหวะซื้อก็แล้วกันเพื่อนๆ แต่ ต้องต้องสังเกตดูดีๆ ชิงจังหวะก็จริง แต่ถ้าหากมีแท่งเทียนปลื้ดลงมาอย่างนี้ อย่าไปชิงเลยเพื่อนๆ รออย่างเดียว รอให้มันลงให้สุดก่อน โอเคนะครับเพื่อนๆ เหรียญนี้ก็ มุมมองของผมก็มีเพียงเท่านี้ เหรียญต่อไปก็จะเป็นเหรียญ DYDX ผมว่าหลายๆคนนั้นอาจจะถือกันเยอะเหรียญนี้ เรามาดูภาพรวมรายวันกันก่อน เพื่อนๆ ค่า อาร์ เอส ไอ ในภาพรายวันของเขายังเป็นขาลงอยู่เพื่อนๆ แต่ว่า ราคาลงถ้าเพื่อนๆสังเกตดู ราคาปรับตัวลง แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ยกสูงขึ้น ก็น่าสนใจเหมือนเหมือนกันเพื่อนๆ แต่ว่า สิ่งที่เราทำได้จริงๆ คือรอช้อนในโซนโซนนี้ เนี่ยโซนประมาณ สี่จุดหนึ่งสาม กับ สี่จุดสามห้า เนี่ยรอช้อนโซนโซนนี้ดีกว่า หรือใครรอรอดูว่าเขาจะย่อแล้วหลุดไหมเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราดู เขาทำ ราคาที่ต่ำลงกว่าราคานี้เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนั่นสิ่งที่มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะหลุดลงมาอีก อาจจะลงมาอยู่ในโซนประมาณ สามจุดเก้าแปดหนึ่ง เนี่ยโซนโซนนี้เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวัง เฝ้าระวังกันด้วยเหรียญนี้ เพราะว่าเขาทำราคาที่ต่ำลงแล้ว คือพูดง่ายๆว่า เวลาที่ราคามันดึงลงมา โอกาสที่เขาจะปรับตัวลงมา ก็มีความเป็นไปได้นะเพื่อนๆ ถ้าเรามาดูสี่ชั่วโมงตอนนี้ก็ มันไม่สวยเท่าไหร่เพื่อนๆ ค่าสโตก็ปรับตัวลง ค่า อาร์ เอส ไอ ก็ปรับตัวลง อืม มันมี มันไม่ค่อยมี คนไหนที่อยากจะช้อนซื้อผมว่าเหรียญนี้สต็อปไว้ก่อน หยุดก่อน ค่อยซื้อจะดีที่สุด คนไหนที่ ทนถือได้ผมว่าก็ทนไปก่อน รอดูจังหวะกันดีๆว่าเขาจะหลุด โซนประมาณ สี่จุดหนึ่งสาม ไปไหม ถ้าเขาหลุดอัน ผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เหรียญนี้นะครับ เหรียญต่อไปก็จะเป็นเหรียญพี่ม้านิลมังกรของเรา พี่ม้านิลมังกรน่ะ ตอนนี้เขาปรับตัวลงมาแล้วเนี่ย โซนที่ผมเคยบอกว่าเออนะโอกาสที่เขาจะลงมา เออ แปดจุดห้าแปด นี่ เขาลงเกือบถึงแล้วเพื่อนๆ เพราะวันนั้นน่ะที่ผมวัด ผมตีฟิโบให้เพื่อนๆดู โอกาสที่จะลงมา มันก็มีเยอะเหมือนกัน สำหรับพี่ม้านิลมังกรของเรานี่ ตอนนี้เขาลงมาแล้วอยู่ เขาลงมาเกือบถึงแล้วเพื่อนๆ เจ็ดสิบแปดจุดหกศูนย์ หรือโซนประมาณ แปดจุดห้าเก้า นี่ โซนโซนนี้ ก็ต้องรอช้อนเพื่อนๆ โซนประมาณ โซนตั้งแต่นะเพื่อนๆ แปด ดอลลาร์ไปจนถึง แปดจุดสองห้า สองโซนนี้เพื่อนๆรอช้อนได้เลย ส่วนไอ โซนประมาณ แปดจุดห้าเก้า นี่ ผมว่า ไม่ต้องช้อนเพื่อนๆ รออีกทีก็ แปดจุดสองห้า หรือ แปด ดอลลาร์เลยทีเดียว โอเค ผมว่าเหรียญนี้ ภาพรวมของเขา มันก็ยัง ยังมองว่าสวยอยู่ เพราะเว็บของเขาเป็น หนึ่งสอง เว็บไหนที่เป็น หนึ่งสอง แล้วก็ ลงมาอยู่ในโซนประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหกศูนย์ หรือ แปดสิบห้าจุดสี่ศูนย์ นี่ มันก็เป็นโซนที่น่าสนใจ เนี่ยเขาลงมาแล้ว แปดสิบห้าจุดสี่ศูนย์ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดู ตอนนี้ของเว็บ หนึ่งสอง ของเขาเขาจะลงมาย้ำอีกครั้งนะเพื่อนๆ ในโซนประมาณ แปดสิบห้าจุดสี่ศูนย์ แต่ เราดูภาพรวมใหญ่ของเขา คนไหนที่ อยากจะวัดดวงหรือ รอช้อนผมว่าโซนประมาณ แปดจุดสามหก หรือใครอยากจะรอไปเลย หกจุดสี่ศูนย์ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะลงมาไหม แต่ถ้าหากเขาลงกัน แสดงว่า บี ที ซี ต้องปรับตัวลงด้วยนะเพื่อนๆ ต้องอดทนเยอะ <laughs> เยอะมากเลยเพื่อนๆ เพราะพี่ม้านิลมังกรของเราอ่ะ จากอดีตถึงปัจจุบันเป็นขาลงทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ ตั้งแต่เดือน ตั้งแต่พฤษภา มิถุนา ลงมาเรื่อยๆแล้วเนี่ย โซนโซนนี้ปรับตัวขึ้นไปได้ โอเค สำหรับเหรียญพี่ม้านิลมังกรน่ะ ผมว่า มีเพียงเท่านี้ เล่นก็เล่นอย่างระมัดระวัง ไม่ต้องรีบช่วงนี้ของถูกกัน รอเพื่อนๆอยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง B Forrest ด้วย หากเพื่อนๆท่านใดอยากให้ผมวิเคราะห์เหรียญอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้ เดี๋ยวผมก็จะวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้รับชม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดี บายบาย